นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่สวนนะครับ วันนี้ที่อำเภอชะอวดนะครับบ้านควนกาหลงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องคนที่ปลูกทุเรียนสวนทุเรียนแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ภูตะวัน แต่แปลงนี้ยังใช้ไม่นานนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ก็แก้ปัญหาได้ไประยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนนะครับ บอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่นิดหนึ่งครับ บอกเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายยอดทองน้ำแก้วครับ เจ้าของสวน ทุเรียนหมู่ที่ 6 ตำบลควนหงส์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ขอเบอร์โทรนี่นะครับพี่ฮะ
เบอร์โทรศัพท์ 0898741809 ครับ
นะครับใครที่ต้องการนะครับสอบถามนะครับเรื่องทุเรียนสวนของคุณพี่นะครับ ก็สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นดังกล่าวได้นะครับแล้วฝากพี่น้องนะครับว่าคนที่ทำสวนทุเรียนนะครับ ให้ศึกษานิดหนึ่ง ศึกษาตัวที่หนึ่งนะครับ ศึกษาในเรื่องของดิน ว่าดินตัวไหนเหมาะกับการปลูกทุเรียน ทุเรียนไม่ชอบดินเหนียวไม่ชอบดินทราย นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังในเรื่องการปลูกนะครับ ข้อที่ 2 คือแหล่งน้ำ ถ้าไม่มีทุเรียนไม่มีแหล่งน้ำพี่น้องอย่าปลูกทุเรียน นะครับเพราะทุเรียนต้องการน้ำค่อนข้างเยอะ นะครับ เรื่องปริมาณของน้ำคือขาดไม่ได้ นะครับ เพราะทุเรียนนะครับเป็นพืชที่รากฝอยนะครับลอยอยู่บนหน้าดินที่ 30เซนติเมตรเพราะฉะนั้นขาดน้ำเมื่อไรนะครับ ทุเรียนไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นต้องฝากนะครับ และกลุ่มของเชื้อรา นะครับ เชื้อราทุเรียนชอบนะครับ ทุเรียนโดนเชื้อราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเกษตรกรคอยกวดหมั่นดูแลเรื่องเชื้อรานะครับ เชื้อราไม่ว่าเชื้อไฟทอปธอราสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ใต้ดินเขาเรียกเชื้อราดำนะครับ กินรากทุเรียนเกิดโรครากเน่าโคนเน่า หรือขึ้นมาที่ต้นทำให้เปลือกแตกนะครับ มีน้ำไหลออกมาพี่น้องก็แก้ให้เร็ว อย่ารอนะครับ เชื้อไฟทอปไม่สามารถรอได้นะครับ และถ้าเป็นราสีชมพูด้านบน นะครับ ที่ลงมาจากยอดลงมาจากกิ่งช่วงอากาศเปลี่ยน เช่นเช้าอากาศหนาวจัด นะครับ เที่ยงมีฝน นะครับ เที่ยงมีแดดเย็นมีฝน เชื้อราสีชมพูจะลงค่อนข้างเยอะนะครับ ให้พี่น้องตัดกิ่งนะครับ ตัดยอดตัดกิ่งทุเรียนที่เกิดกองบนพื้น ไม่ต้องเผานะครับ มีนักวิชาการหลาย ๆ คนนะครับ ในเรื่องของการ ขายยาขายปุ๋ยนะครับ มาบอกให้เกษตรกรเผาในเรื่องของราสีชมพู ราสีชมพูจะทนความร้อนได้60องศา เพราะฉะนั้นความร้อนมันไม่สามารถฆ่าราสีชมพูได้ แต่ราสีชมพูมันจะแพ้ดิน เพราะพี่น้องกองกลางดินนะครับ แล้วเอายาฉีด ยาตัวไหนก็ได้นะครับ พี่น้องอยากใช้กลุ่มของสารเคมีจะใช้เมทาก็ได้ หรือใช้ไตรโครมาอาเซนัมวีดีวีเลนก็ได้นะครับ สามารถฆ่าเชื้อราได้แต่ขอให้กองในพื้นที่ที่ว่างๆโล่งๆและฉีดราสีชมพูจะตาย แต่ถ้าเชื้อราดำไฟทอปธอราต้องใช้เชื้อฆ่านะครับ ใช้ยาฆ่านะครับ ถ้าเป็นกลุ่มของเกษตรอินทรีย์เขาก็ใช้ไตรโครมาเชื้อราเขียวนะครับ ใช้อาเซนัมวีดีวีเลนแต่ถ้าในกลุ่มของสารเคมีพี่น้องอาจจะใช้เมทาก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านถนัดในการใช้ แต่ต้องทำทันทีอย่ารอ นะครับ ถ้าเชื้อไฟรบเกิดขึ้นมาปุ๊บเราจะต้องแก้ไขต้นทุเรียนทันที ถ้าท่านรอเกิดความเสียหายทุเรียนท่านตายแน่นอนนะครับ เพราะเชื้อไฟทอปธอรามันไม่รอท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่ารอในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ก็ฝากด้วยดูแลทุเรียนให้เต็มที่แล้วท่านจะได้ผลทุเรียนกลายเป็นเศรษฐีได้ เพราะเขาบอกสวนทุเรียนทำแล้วกลายเป็นเศรษฐีก็ได้ กลายเป็นคนติดหนี้ก็ได้ เรื่องสวนทุเรียนต้องฝากด้วยนะครับ